มาดูด้านนี้ ด้านนี้แก้วฟ้านะครับ แก้วฟ้า กำลังเหยียบกล้วยไปหนึ่งหวีฮะตอนนี้แบนหมดแล้ว ดูแก้วฟ้าเหยียบกล้วยไปหนึ่งหวีฮะ แบนแต่แต่เลยฮะ แล้วก็กิน เหยียบกล้วยไปหนึ่งหวีแล้วก็กิน อ้าว เขาจะมีแม่เป็นเพื่อนครับตอนนี้ ตอนนี้แก้วฟ้าเขาน่าจะกินอาหารได้แล้วล่ะ ตอนนี้กำลังกินกล้วยนะครับกล้วยสุก ปั๊บปั๊บปั๊บเอางวงคีบปั๊บ เอาเข้าปาก ไหม เอาเข้าปากปึ๊บ นี่ฮะดึงมา ดึงกล้วยมา ปั๊บ ในงวงมีกล้วยนะฮะแล้วก็เดินมาหาเรา แล้วก็คว้าขากล้องปั๊บ แต่เราไม่ให้นะฮะ เดี๋ยวหัก อืม ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ อ้าว ดูเขาทำอะไรกัน สวัสดีค่ะแก้วฟ้าสวัสดีครับคุณทิชาแก้วฟ้ากำลังกินอาหารอยู่ฮะ เราขยับมาที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนู้นนะฮะ ตอนนี้ นี่ฮะ อันนี้รองเท้าแก้วฟ้าครับ รองเท้าแก้วฟ้านะฮะ นิ่มไหม โอ้ นิ่มนะเนี่ย มาข้างนี้มา ข้างนี้มา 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 แก้วฟ้ากำลังกินกล้วยนะครับ ตัวป้อมๆ ใหญ่ๆ อาบางสวัสดีครับ น้องแฝดอยู่ตรงไหนครับแอด อยู่อยุธยาครับผม อ่า ปักหมุดมาพิมพ์ใน Google นะครับ พิมพ์ในปักหมุดมา มาใน จี พี เอส มาว่า พระเนียดคล้องช้างครับคุณอาบัง พระเนียดคล้องช้างอยุธยานะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ปังปังตุงตังตุงตังตุงตัง อ่า วันนี้กับบรรยากาศลมพัดเย็นสบายนะครับ อันนี้ก็มีลมวี่วี่อยู่ฮะ มีลมพัดวี่วี่อยู่ เราก็มาดูน้องแฝดสามแสบ สามแสบนัดแม่หนีเที่ยวเหรอครับคน <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีถูกไหม
ใกล้จะไปวิ่งเล่นแล้ว โอ้โห โอ้โห เหยียบอะไรเนี่ย เหยียบ เอ่อ ต้นอะไรกล้วย
เอาไปไหนอ่ะ
เฮ้ยไอ้หนุ่ยไอ้ออกไอ้ยืมมาหายไปแล้ว
เอา
มีดดีด้วย หายืมก่อน
ยึดเลยพี่ตัดโดนโดนอะไรอยู่
แหมเขาเป็นหรอกโอ้โห เร็วดิ
มีดอยู่ตรงนี้ปะล่ะ
นี่ครับทุกคนครับ
อยู่ไหนล่ะ
เจอเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ
ตอนนี้กินอิ่มแล้วคือกินหมดแล้ว
ตัดไปไหนเนี่ยตัดไปไหน
ที่ให้ที่วางตัดไง
นี่คือแก้วฟ้ากับแม่ของเขาครับ ทำอะไรกันอยู่ เขาก็เดิน ไปเดินมา
ป้า
โอ้ไม่ไปแล้วค่ะ ไม่ใช่กระถิ่นนะเนี่ยไปซื้อกันเอาเองที่ตาดุลไปไหนล่ะ
ไม่รู้ทีนี้ ไม่เมย์จะซื้อ ไม่ง่าย มีหน้าก็ซื้อ
มาดูแก้วฟ้ากับแม่ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง
ร้านยังไงก็มีร้านผมสี สีน้ำตาล
ฮัลโหล รักผ้าด้วยนะคะอยู่ในถังปั่นน่ะ ไม่มีเวลา
ตัดอะไรอ่ะ ตัดข้าวโพด ให้ใครให้ให้เผือก่
ใช เดี๋ยวแล้วหนูไปซื้อที่หนูเนี่ย
เกียร์เกียร์เนี่ยนาง
ตัดข้าวเผือกนี่ด้วยเลย
อะไรของ
นี่คือแก้วฟ้ากับแม่ของเขานะครับ เช้านี้
บอกพี่เล็กยังเนี่ยเดี๋ยวหนูโดนอีก
กำลังกินกล้วย ผลไม้
โดนจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าวันนั้นซื้อของผิดเราซื้อของมาไม่ผิดหรอกซื้อของ
งานมรดกโลก
งานมรดกโลกนี่แหละวันนั้นซื้อเบียร์มาก็โดน
ป้าป้า
ร้านแดง
เดินชนหญ้าช้างเดือน
น้ำหวาน หวาน ดอกกุหลาบ แดงล้วน แล้วก็
ระวังเต เดินระวังเกียรติด้วย
มาตัวอย่างให้หนูดูเลยซื้อถูกไหมนี่
ขวดแม่ไป มาให้ดูสีแดง
มาดูรถถังกับแม่ของเขาฮะ